สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การงาน การเงิน ความรัก และก็เรื่องของสุขภาพค่ะ ดูกันเป็นแนวทาง นะ จะได้นำไปปรับใช้นะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างในทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ เต็มกำลังความสามารถของเรา เลขนำโชคจากหน้าไพ่มีให้ทุกวันค่ะ สีมงคลนะคะ พฤหัสบดีนี้ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีเขียวเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ การงานความสำเร็จจะเป็นฟ้ากับน้ำเงิน ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เงินเงินทองทองเราใช้สีแดง ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ สีที่ทุกท่านควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้คือสีม่วงค่ะ เราจะมาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคของคุณค่ะ แปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการงานนะคะ วันนี้นะ เอ่อ งานโดดเด่นมาก มากถึงมากที่สุดนะ ตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี ทำได้เต็มกำลังความสามารถที่คุณมีนะคะ เอ่อ ความสามารถในด้านการจัดการการงาน ความสามารถในด้านของการบริหารนะคะ คนที่เอ่อทำงานประจำนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็เห็นถึงความสามารถของคุณ มีโอกาสที่จะได้เอ่อพัฒนา มีความก้าวหน้านะคะ ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเลยทีเดียวนะ อาจจะทำงานได้ทำงานใกล้ชิดกับคนที่เขามีความสามารถกับคนเก่งๆ เราก็จะได้เรียนรู้งาน แล้วก็เอ่อจะพัฒนาต่อไปได้อีกนะคะ ถือว่าเป็นวันของความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะ หรือแม้กระทั่งคนตกงานเองนะคะ ไปสมัครงานวันนี้ก็โชว์ศักยภาพเต็มที่นะ ประสบความสำเร็จได้งานแน่นอนนะคะ ขอให้เอาจุดเด่นของเราออกมานะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ คุณ คุณ คุณควบคุมทุกอย่างได้เรื่องงานแบบเด่นมากๆ เรื่องการเงินจะติดขัดหน่อยนะคะ เจอสภาวะที่ค่อนข้างที่จะเอ่อบีบคั้นนะ อาจจะมีเรื่องต้องเสียเงินนะคะ คือรายจ่ายเยอะ มันเหมือนกับเรา เราจะทำอะไรหันไปทางไหน มันก็มีแต่เรื่องที่จะต้องจ่ายนะ บางทีไม่ได้จ่ายเพื่อตัวเองคนเดียวนะ จ่ายเพื่อคนรอบข้าง เพื่อคนในครอบครัว หรือมันเป็นภาระต่างๆที่ หรือบางทีก็เป็นเรื่องของภาระหนี้สิน อาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เออ กดดันจังเลยนะ อาจจะต้องพยายามเอ่อประคองตัวไปก่อนนะคะ เราจะไปคิดจะไปหวังอะไรมากเรื่องเงินเงินทองทองไม่ได้ ขอแค่ว่าวันเนี้ยนะเราผ่านพ้นไปได้นะ เดี๋ยววันต่อๆไปก็ค่อยว่ากันนะคะ เรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม่หมอมองว่าดีอยู่นะคะ คนโสดเองนะ โอกาสจะเจอคนถูกใจก็มีนะคะ จากการเข้ากลุ่มเข้าสังคมนะ จากเอ่อครอบครัวมีคนแนะนำให้รู้จักการครอบครัวเพื่อนฝูงคนรู้จักนะคะ มีโอกาสเจอถูกใจด้วยนะ จะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนต้องดูกันไปในระยะยาวค่ะ นะ แต่ถือว่าเจอคนที่ถ้าเจอถูกใจเนี่ยก็จะเจอคนที่เรารู้สึกว่าเราโอเคนะ เออ มีความมั่นคงนะส่วนบางท่านก็ใช้เวลาอยู่กับการทำงานใช้เวลากับครอบครัวกับการหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่าที่จะไปสนใจหรือมีเวลาสำหรับความรัก คนมีแฟนมีคู่ความรักดีมั่นคงมากๆนะคะนะที่รักกันดีอยู่แล้วก็รักกันมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะอยู่ด้วยกันช่วยกันทำมาหากินนะมองถึงเรื่องความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ คนที่ทะเลาะเบาะแว้งนะโอกาสในการปรับความเข้าใจโอกาสในการที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิมเนี่ยมีสูงมากค่ะในวันนี้ เรื่องของสุขภาพนะคะจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตใจนะคะอาจจะมีเรื่องกังวลใจบางอย่างนะคะทำให้เรารู้สึกกับว่าค่อนข้างที่จะ เอื่อยๆเหนื่อยๆไปนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะคะปล่อยตามแบบสบายหรือตามบุญตามกรรม <laughs> ออกแนวนั้นเอาเป็นว่าก็ พยายามกระตุ้นตัวเองนะคะให้สดชื่นนะคะกระฉับกระเฉงนะคะแล้วสุขภาพกายมันจะดีมากกว่านี้นะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์ สองหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะหนึ่งศูนย์มาสองใบนะคะฤกษ์ดีนะคะหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์เรื่องของการงานค่ะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะถือว่า วันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่คุณต้องทำที่คุณต้องจัดการอาจจะต้องบริหารจัดการการงานจัดลำดับความสำคัญนะคะทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ทำให้แบบว่าไม่มีอะไรเสียหายน่ะนะคะสิ่งไหนสำคัญก่อนนะคะทำก่อนเนาะในขณะเดียวกันต้องประเมินตัวเองด้วยว่าคุณรับมือไหวหรือเปล่านะคะกับสิ่งที่เราทำบางคนก็ทำงานหลายอย่างทำงานหลายจ็อบนะคะต้องรับผิดชอบหลายอย่างอาจจะทำงานไม่ทันได้ นะแต่โดยรวมแม่หมอยังมองว่าถ้าคุณจัดลำดับความสำคัญของงานดีๆนะคะผ่านไปได้แน่นอน เรื่องของการเงินสบายๆค่ะ มีเงินใช้จ่ายนะไม่เดือดร้อนนะคะหรือต่อให้เดือดร้อนจริงๆนะคุณมีครอบครัวคอยอยู่ข้างๆคอยให้ความช่วยเหลือหลายๆท่านที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองวันนี้ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็เพื่อครอบครัวนะก็ทำให้เราสุขสุขสบายใจนะคะเออจ่ายแล้วก็สบายใจ ทีนี้ในส่วนของ ความรักนะคะความรักถือว่าดีนะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะวันนี้นะเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะบางทีเราอาจจะต้องมีการทำอะไรใหม่ๆสำหรับตัวเองนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะหรือบางทีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเดินเปลี่ยนร้านกินอาหารนะคะมันจะมันอาจจะดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามามันเหมือนกับว่าเราเองเราต้องมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเราเพื่อที่จะให้ความรักมันมันมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะอันนี้ลองดูนะคะมันเหมือนกับว่าดวงความรักเราเริ่มเปลี่ยนแล้วนะมันจะเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะถ้าทำแบบเดิมๆมันก็อาจจะเจออยู่แต่แบบเดิมๆเนาะ ดีแล้วนะคะเรื่องของเอ่อความรักสำหรับคนเกิดวันจันทร์มีโอกาสที่จะเจอคนที่พอคุณถูกใจแล้วนะจะสานสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะอาจจะเป็นแบบคู่แท้อะไรแบบนี้นะคะมาได้นะคะวันนี้ถือว่าจังหวะเหมาะคนมีแฟนมีคู่ก็ดีนะคะเรื่องของความตื่นเต้นเรื่องของการทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมยังสำคัญสำหรับคู่ของคนเกิดวันจันทร์บางทีที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าเราใช้เราเราเราดำเนินชีวิตกันไปทั้งเราทั้งแฟนเรานะคะคบหรือใช้เวลาร่วมกันแบบแบบเดิมๆโดยที่ว่ามันไม่มีอะไรตื่นเต้นหวือหวานะคะแต่ว่าความเป็นครอบครัวนะยังอยู่ความรักอะไรยังอยู่แต่บางทีมันขาดความตื่นเต้นขาดความมีชีวิตชีวาก็อาจจะทำให้มันหงอยเหงาเศร้าสร้อยแล้วความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนมาไหนมันไม่พัฒนานะคะอันนี้ลองปรับดูเนาะปรับได้ก็ปรับนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพนะถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะแต่วันนี้จะกินเยอะแล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังไม่ค่อยขยับไปไหนถ้าได้นั่งกินนั่งกินนั่งดูหนังนั่งทำงานอะไรพวกนี้อุ้ยเน้นสบายนะเพราะฉะนั้นอาจจะวันนี้ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพในส่วนของการออกกำลังกายพยายามทำตัวให้กระฉับกระเฉงให้มากขึ้นนะคะเพราะวันนี้เราจะรักสบายนะแล้วก็กินค่อนข้างเยอะ ต่อไปค่ะ คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคคนเกิดวันอังคารนะคะเลขสามมาเลขเดียวค่ะเลขสามเรื่องของการงานวันนี้ค่อนข้างมีเรื่องที่จะต้องจัดการนะอันนั้นก็ต้องไปเคลียร์อันนี้ก็ต้องไปจัดการนะถือว่าเอ่อต้องลุยอยู่ทั้งวันอะเหนื่อยทั้งวันแล้วคุณเองคุณจะมีปัญหาตรงความใจร้อนของคุณเองด้วยนะคะความใจร้อนวู่วามทำอะไรก็เอ่อคิดเร็วตัดสินใจเร็วแล้วมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะแล้วแล้วก็อาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างหุ้นส่วนนะเพื่อนร่วมงานบริวารนะคะคือมันมันไม่ได้อยู่ที่เขาแหละมันมันอยู่ที่เรา <laughs> เราใจร้อนเราวู่วามแล้วบางทีเราพูดตรงๆนะคิดอะไรได้คุณก็พูดแล้วมันอาจจะไปขัดหูคนอื่นทำให้อีกคนอื่นเขาไม่พอใจนะอาจจะทำให้เกิดปัญหาทำให้ทำงานอย่างไม่มีความสุขได้อันนี้ก็ต้องพยายามควบคุมไว้เนาะแต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าเอ่อพอสู้พอลุยมันจะอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่พอลุยแล้วถ้าเราไม่ยอมแพ้นะความสำเร็จก็ยังมีอยู่นะคะ การเงินนะก็ยังคงต้องแบบว่าลุยหาเงินกันต่อไปนะคะวันนี้ก็มีใช้มีจ่ายไม่ได้เดือดร้อนนะแต่ว่าเพื่ออนาคตนะคุณเองคุณไม่หยุดนิ่งคุณมองหาลู่ทางหาเงินใหม่ๆนะอาจจะเป็นช่วงของการตัดสินใจช่วงของการวางแผนว่าฉันจะทำอะไรต่อไปดีนะเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น ความรักยังนิ่งนะคะคนโสดก็ <laughs> ทำงานหาเงิน นะต่อให้แบบว่าต่อให้เรารู้สึกว่าเราชอบใครสักคนหนึ่งมันก็ยังไม่ได้คืบหน้านะคะเราก็ยังคิดยังพิจารณาตัวอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังนิ่งๆนะก็ไม่ต้องไปสนใจมากนะเรื่องความรัก คนมีแฟนมีคู่ต้องสนใจนะคะเพราะว่าคุณทำงานหาเงินแฟนคุณก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความรักมันจะออกแนวนิ่งๆนะคะไม่ค่อยโรแมนติกไม่มีอะไรหวือหวาไม่ค่อยสนใจกันแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน นะแต่ว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งไม่คุณก็แฟนคุณนะอาจจะมีคิดมากมีกังวลใจเล็กน้อย นะแต่ว่าไม่ถึงกับต้องมาทะเลาะเบาะแว้งไม่นะคะแต่ว่าตัวคุณเองอย่าลืมนะว่าวันนี้คุณจะมีเรื่องหงุดหงิดนะเรื่องงานเข้ามาอาจจะทำให้ส่งผลกับความรักได้ก็ใจเย็นๆนะคะ สุขภาพอาจจะมีปัญหานะในเรื่องของระบบทางเดินหายใจหลอดลมปอดหลอดลมพวกนี้นะคะหรือบางท่านก็จะเป็นในลักษณะเจ็บเสียดหัวใจนะแต่ถ้าคนที่มีโรคประจำตัวหรือเจ็บป่วยอยู่แล้วนะอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆนะคะเพื่อที่จะแบบว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ เจ็ดหนึ่งหกเก้า เจ็ดหนึ่งหกเก้า เรื่องการงานสำหรับคนเกิดวันพุธนะการงานถือว่า มีทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะวันนี้นะจิตใจคุณค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายนะเอ๊ะอันนั้นฉันก็อยากจะทำอันนี้ฉันก็อยากจะปรับนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำแต่ว่าอาจจะลงมือแบบคือไอเดียเยอะแต่การลงมือจริงจังอาจจะ <laughs> อาจจะไม่ได้มีการลงมือจริงจังเพราะว่าฟุ้งซ่านเยอะเอาเป็นว่า ถ้าคิดนะคะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะคะโดยที่ว่าไม่ฟุ้งซ่านมากเกินไปแล้วก็ลงมือทำซะนะในขณะเดียวกันตั้งสติในการทำงานนะคะเพิ่มความเอาจริงเอาจังแล้วโอกาสความสำเร็จก็ยังมีอยู่นะคะคือโอกาสดีๆเข้ามาเยอะนะอยู่ที่คุณจะเลือกทำอันไหนแบบจริงจังนะ ส่วนการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะส่วนรายรับอาจจะมาแบบว่า ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าเตรียมเงินสำรองเตรียมแผนสำรองเอาไว้ว่าเอ่อถ้าเรื่องเงินถ้าอันนี้มันมันคือมันอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามารายจ่ายที่คุณยังไม่ได้คิดว่าคุณจะจ่ายวันนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าคุณต้องจ่ายแต่บางทีมันมีสิ่งที่จะต้องจ่ายไปแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเหลือเราเราเครียดเราไม่ค่อยสบายใจหรือตกใจว่าเฮ้ยต้องจ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอเออมันออกแนวแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมเงินสำรองเอาไว้นะหรือเตรียมลู่ทางหาเงินสำรองเอาไว้ก็จะดีที่สุดเนาะเรื่องเงินเงินทองทอง ในส่วนความรักค่ะความรักไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะวันนี้เราไม่ต้องคาดหวังเนาะคนโสดนะอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาอาจจะมีคนมาชอบหรือคุณอาจจะชอบใครสักคนอยู่แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่จะคืบหน้าไม่มีอะไรเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาในวันนี้มันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดบางท่านพอมีคนมาชอบเราก็รู้สึกว่าเราเรากังวลใจเราระแวงเออกลัวผิดหวังจากที่ผ่านมาเราเจ็บมาเยอะอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่อยากที่จะแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะก็อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะค่อยๆดูค่อยๆคิด คนมีแฟนมีคู่นะอึดอัดนะคะวันนี้อึดอัดมันก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าความรักมัน มันไม่ค่อยมีความสุข มันก็มีความกังวลใจ มีความทุกข์ใจ มีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เออ ฉันต้องอดทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหา บางท่านมีเรื่องทะเลาะค้างคาใจนะ บางท่านต่อให้ทะเลาะแต่มันเป็นเรื่องในใจที่เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่อดทนนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากคนเกิดวันพุธไว้ว่าความอดทนก็จะช่วยประคับประคองได้ในระดับหนึ่ง คุณไม่ต้องคิดว่าคุณจะเลิก เพราะว่ามันยังเลิกไม่ได้หรอกนะคะ ก็ต้องทนกันต่อไป เดี๋ยวก็ค่อยหาทางแก้ไขกันไปในวันต่อๆไปนะคะ สุขภาพนะคะ ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะ อยากให้เพิ่มความกระฉับกระเฉงนะคะ หาเวลาออกกำลังกายนะคะ บางทีเราก็นั่งทำงานนาน กิน นั่ง กิน นอน มันออกแนวเนี้ยนะ ก็จะสบายไปนิดนึง อาจจะต้องส่งผลต่อสุขภาพนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวก เอ่อ บางทีเรา เรากินของอร่อยอร่อยเยอะ แล้วไม่ค่อยออกกำลังกายนะ อยู่สบายไปหน่อยก็พวกเบาหวานความดันไขมันพวกเนี้ยระวังนะคะ ต่อไปค่ะ คนเกิด วันพฤหัสบดีนะคะ เลขนำโชคของคุณเนาะ หนึ่งสองหนึ่งสี่สี่นะคะ หนึ่งสองหนึ่งสี่สี่ การงานวันนี้นิ่งเลยนะ วันนี้นิ่งเลย ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ รู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคืออยากทำอะไรมันก็ดูอันนั้นก็ติด อันนี้ก็ขัด โอ้ย อันนั้นก็ยังทำไม่ได้นะคะ รู้สึกเหมือนเจอสภาวะบีบคั้นกดดัน แล้วก็เรา เราอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าฉันจะทำอะไร ฉันก็ทำอะไรไม่ได้นะ ได้แต่หยุดนิ่ง แล้วก็ประคองตัวในเรื่องของการงานไปนะคะ คือบางทีไอ้ความติดขัดหรือสภาวะน่าอึดอัดแบบเนี้ย บางทีมันก็เกิดขึ้นได้โดยที่เราสิ่งที่เราทำได้ก็คืออ่ะเราลงมาอยู่นิ่งๆก็ได้นะ ก็ประคองตัวไปเรื่องการงานสิ่งไหนทำได้ก็ทำไปก่อน อันไหนทำไปได้ก็เดี๋ยวรอวันถัดๆไปนะคะ ก็ค่อยว่ากัน นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะต้องมีการประเมินนะคะในส่วนของเอ่อมุมมองแนวความคิดหรือรูปแบบการทำงานของเราว่าเอ๊ะหรือบางทีมันติดขัดมันอาจจะไม่ได้เกิดจากคนอื่นหรือเปล่าหรือไม่ได้เกิดจากสภาวะแวดล้อมนะคะแต่แม่หมอมองว่าสภาวะแวดล้อมก็มีส่วนมีส่วนที่จะผลักดันให้ตัวคุณเองอาจจะต้องมาพิจารณาแล้วประเมินดูว่าเราเองเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะให้มันคือเหมือนกับว่ามุมมองการทำงานของเรารูปแบบต่างๆนะปรับเปลี่ยนให้มันให้มันไปตามกับสถานการณ์ที่มันที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะเช่นบางทีมันมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเราจะยังทำงานแบบเดิมคิดแบบเดิมไม่ได้เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทำอะไรใหม่ๆบ้างเพื่อให้งานมันก้าวหน้าหรือให้มันมันไปได้ดีกว่านี้นะคะ การเงินยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะยังคาดหวังหรือคาดเดาเรื่องของเงินเงินทองทองในอนาคตได้ยากเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพยายามควบคุมรายรับรายจ่ายอะไรให้มันสมดุลนะอย่าให้มันแบบติดลบนะคะก็จะดีมากขึ้น เรื่องการเงิน เอ่อขออภัยค่ะความรักนะคะความรักก็นิ่งๆอะเนาะ <laughs> คนโสดก็ยังโสดยังโสดเหมือนเดิมนะคะยังคิดว่าเออเราอยู่แบบเนี้ยนะปลอดภัยที่สุดแล้วปลอดภัยทั้งกับสภาพจิตใจปลอดภัยทั้งชีวิตของเรานะคะบางคนก็มันก็มีคนคุยๆแหละแต่ก็ให้ได้แค่เพื่อนนะยังรู้สึกว่าเออฉันขออยู่แบบโสดๆแบบนี้ไปก่อนนะคะไม่ไม่ค่อยอยากที่จะคิดอะไรมากมายคนมีแฟนมีคู่นะก็หาแต่เงินแหละนะความรักยังดียังมั่นคงแต่ว่าบางทีมันอาจจะต้องการความตื่นเต้นหรืออะไรที่มันแปลกใหม่มากกว่านี้บางทีมันมันแม่หมอมองว่ามันมีความน่าเบื่ออยู่ตรงนี้นะ <laughs> มีความน่าเบื่อคือคือคบกันมาแบบไหนอ่ากินข้าวร้านเดิมทำแบบเดิมอะไรเดิมๆเนี่ยบางทีเราไม่เบื่อแต่บางทีแฟนเราก็จะเบื่อหรือเปล่านะคะอันนี้คุณจะต้องคิดบางทีเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะคะในวันนี้ เรื่องของสุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์ เลขนำโชคคนเกิดวันศุกร์ค่ะเลขห้ามาเลขเดียวนะคะเลขห้า เรื่องของการงานนะวันนี้สบายๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นนะตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องให้ทำไม่เยอะนะคะอาจทำงานตัวเองเสร็จอาจช่วยคนอื่นมั่งนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันก็ดูราบรื่นนะคะ ทีเนี้ย สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับคุณวันนี้คือสภาพจิตใจคุณอาจจะรู้สึกค่อนข้างที่จะกังวลใจในอนาคตว่าคือจริงๆงานตอนนี้มันดีแต่ว่าบางทีด้วยสภาพจิตใจเราหรืออารมณ์ความรู้สึกเราจะรู้สึกว่าอืมมันดีแล้วเหรอเอ๊ะมันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมเอ๊ะแล้วอนาคตมันมั่นคงหรือเปล่าคือบางทีเรากังวลไปเองเยอะเพราะค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะคะวันนี้กังวลเรื่องที่ <laughs> ไม่ไม่ไม่เป็นเรื่องเท่าไหร่วันนี้เอาเป็นว่าตั้งสติแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะมีงานอะไรทำทำเสร็จวันนี้ทุกอย่างก็ดีนะคะมันก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันไปนะการวางแผนอนาคตต่างๆนานาอาจจะยังไม่เหมาะวันนี้ทำไมถึงไม่เหมาะที่จะวางแผนเพราะคุณอ่อนไหวเกินไปแล้วอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่เราเราเหมือนกับว่ามีแนวโน้มว่าเราจะคิดเยอะเกินไปประมาณนี้แต่มันเป็นคิดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ความเครียดนะคือความกังวลใจในของคุณมันไม่ใช่ความเครียดแต่เป็นความที่แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยมั่นใจว่าที่เราทำมันโอเคหรือเปล่านะคะ การเงินนะการเงินไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เนาะวันนี้อาจจะไม่ว่าจะเป็นรายรับก็ทำไมมันมันได้แค่นี้เหรอเอ๊ะบางทีถ้าเราทำแบบนั้นแบบนั้นที่ผ่านมาถ้าวันก่อนเราแบบนั้นแบบนั้นมันน่าจะดีกว่านี้นะไม่มีประโยชน์นะคะพยายามพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วเดี๋ยวเราทำงานเยอะเราทำงานเอ่อดีนะคะเงินมันก็จะมาตามนั้นแหละนะแต่บางท่านอาจจะบางทีมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไงเราเอาเราจะคาดเยอะกว่าที่เราทำก็ได้เราไม่รู้ตัวหรอกมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ เอาเป็นว่าพยายามที่จะคือมีใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไปนะคะทำงานให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวเงินมันจะดีเองนะคะ เรื่องของความรักค่ะ ความรักคนโสดนะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เนาะ บางทีมีคนมาชอบก็ไม่ใช่คนที่ชอบที่เราชอบนะ บางทีเราอาจจะยังเกรงๆยังกังวล ยังระแวง ไอ้นี่มาหลอกฉันแน่ๆ อันนี้ไม่จริงใจหรอกมาจีบฉันเล่นๆนะ หรือบางทีก็มันยังไม่ถูกใจ มันยังไม่ถูกใจก็สกรีนหน่อย นะ เราก็รอคนที่ใช่เนาะ หรือบางทีถ้าคุณรักใครชอบใครนะ ก็อาจจะยังไม่ยังไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังสักเท่าไหร่ ก็มีแต่ปัญหาจุกจิก อย่าไปสนใจความรักนะคะ วันนี้ปล่อยผ่านเนาะ มันไม่ได้ดั่งใจ มีแต่ทำให้หงุดหงิด คนมีแฟนมีคู่ก็หงุดหงิดเหมือนกัน มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ มันไม่ได้ดั่งใจนะ บางทีก็งอนไม่คุณงอนแฟนก็แฟนงอนคุณนะคะ นะ แล้วก็ในความรู้สึกของคุณถ้าแฟนงอนคุณนี่คือในความรู้สึกคุณคือไม่มีเหตุผลเลยนะ งอนอะไรสุ่มสี่สุ่มห้างอนไม่มีเหตุผล ก็ง้อง้อหน่อยนะคะ คือบางทีคุณอาจจะรู้ว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด เขาก็งอน แต่เขางอนเขาไม่อยากให้คุณเอาใจ อยากให้คุณแบบว่าดูแลเอาใจใส่ หรือถ้าสมมติว่าคุณเป็นฝ่ายงอนก็ต้องให้พอดีพองามนะ ต้องดูว่ามันมีเหตุผลหรือเปล่า หรือบางทีถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอองอนเล็กๆน้อยๆแล้วเขาไม่ง้อเราก็เราก็หายงอนเถอะนะ จะได้จะได้ไม่หงุดหงิดเนาะ แต่ความรักก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพิ่มความระมัดระวังนะคะ วันนี้ก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจากการความประพฤติการปฏิบัติของเรานั่นแหละ บางทีเรารู้ว่าเราทำเราดูแลตัวเองไม่ดีนะคะ สักวันก็คงจะป่วย สักวันก็คงจะมีปัญหานะ มันก็จะมีจริงๆนะ เอาเป็นว่าก็ดูแลสุขภาพดีๆ แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังตัวเองนะคะ สำหรับท่านไหนที่โอ้ตอนเช้าไม่ได้ตักบาตรนานแล้วอ่ะก็จัดซะหน่อยนะคะ วันนี้นะเสริมดวงสุขภาพให้ดีขึ้นนะคะ ท่านไหนที่แบบว่าเจอข่าวเคราะห์หน่อยก็จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาเนาะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์หกสี่ค่ะ หกสี่ การงานถือว่าวันนี้ดีราบรื่นนะคะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆทางการงานเข้ามามีเรื่องต้องตัดสินใจนะ คุณจะมีปัญหาในการตัดสินใจพอสมควรนะคะ ความเด็ดขาดไม่ค่อยมี เพราะว่าอาจจะรักพี่เสียดายน้อง จะทำอันนี้เดี๋ยวงานอันนี้จะไม่เสร็จ หรือบางทีพอมีโอกาสใหม่เข้ามา เออ เราก็อยากทำนะนะ แต่อยากทำเดี๋ยว เอ้ย กลัว แต่อันนี้ก็ดีนะ อันนั้นก็ดีนะ เออ บางทีมันอาจจะมีทางเลือกเข้ามาหลายทางเกินไปหรือเปล่า ให้พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล อย่าใช้อารมณ์นะ ตัวคุณเองงานจะดีจะโดดเด่นนะคะ ก็อาจจะด้วยการที่บางที ความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะมีแต่คนอยากจะช่วยนะแล้วก็มีคนช่วยคิดมีคนช่วยทำแล้วก็มีคนเอ็นดูไปติดต่อประสานงานนะคะโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือโอกาสที่ทุกอย่างจะราบรื่นนี่สูงมาก จะได้งานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆจากการไปพบปะผู้คนนะคะนะออกงานเข้าสังคมไปเจอคนโน้นคนนี้หรือถ้าไม่เจอตัวเป็นๆนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะการเข้ากลุ่มออนไลน์อะไรแบบนี้นะจะมีโอกาสทางการงานใหม่ๆเข้ามานะคะหรือเป็นไอเดียใหม่ของคุณเองก็ได้นะถือว่าดีค่ะวันนี้ เรื่องการเงินยังดีอยู่นะคะยังพยายามที่จะ หาเงินให้มากขึ้นอยู่นะเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งเนาะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางทีอย่างเรื่องงานเองนะก็บางทีเงินกว่าจะมาก็อีกงานอาจจะต้องพัฒนางานให้มากกว่านี้หรือทำอะไรให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้เงินดีขึ้นนะ ในส่วนของความรักไม่ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เนาะคนโสดก็จะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมีคนคุยมีคนอยากอยากจะคุยกับคุณมีคนชอบอยากจะจีบแน่นอนแหละแต่มันยังไม่ใช่สำหรับคุณนะคุณยังคาดหวังว่ามันต้องเป็นแบบอีกแบบนึงต้องอีกแบบนึงนะคนจ้องจะจีบคุณนะเยอะ นะตัวเลือกเข้ามาหลายทางแต่เรายังเฉยก็ฉันยังไม่โอเคยังไม่ถูกใจมันเป็นวันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่อยากคุยกับใครด้วยซ้ำ คนมีแฟนมีคู่ก็จะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหมือนกันนะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะคุยกับแฟนบางทีแฟนคุณอาจจะทักมาจังแต่คุณไม่ได้อยู่ในอารมณ์นั้นนะ ก็อย่าให้มันตึงเกินไปนะคือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆบ้างนะแต่บางทีเราพอเรามีแฟนแล้วมันต้องมีการดูแลเอาใจใส่กันอาจจะต้องมีการแบบว่า เออก็ก็ก็หือก็อือกับเขาหน่อยไม่ใช่ว่าเงียบนิ่งนะหรือบางท่านอาจจะแบบว่าพยายามคุยกับแฟนเอ๊ะแฟนนิ่งแฟนเฉยจังเลยเออเขากำลังเบื่ออยู่เราก็พยายามเข้าอกเข้าใจนะคะอย่าไปหงุดหงิดใส่กันเนาะ เรื่องของสุขภาพอุ้ยดีนะคะสมบูรณ์แข็งแรงนะเอ่อแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยนี่จะโดดเด่นมากเพราะว่าเอ่อได้ยาดีได้หมอดีมีการรักษาที่ถูกต้องก็จะหายในเร็ววันนะคะ <coughs> ดวงประจำวันพฤหัสบดีนะคะที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบถ้วนแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ